ผัดวุ้นเส้นใส่อกไก่ มาเข้าสู่หมวดอาหารคลีนกันบ้าง Kruabaanbiz ใช้เป็นวุ้นเส้นแก้วนะคะนำไปแช่ในเบกกิ้งโซดาก่อน ก็จะได้เป็นวุ้นเส้นแก้วที่ออกมาเหนียวนุ่มแบบนี้เลยไปไปลงมือทำกัน เริ่มจากเปิดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป Kruabaanbiz เลือกใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะ ใส่สักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยกระเทียมสับสองช้อนโต๊ะ แล้วก็อกไก่แบบหั่นชิ้นประมาณนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม ใส่น้ำมันงาลงไปในเนื้ออกไก่เพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับเนื้ออกไก่ของเราสักประมาณสองช้อนชา ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้ออกไก่ของเราจนจะเริ่มสุกจนได้ที่ ผัดให้เขามีความตึงเนื้อเปลี่ยนสีเลยนะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสไก่หนึ่งช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชา พริกไทยสักเล็กน้อย ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะ เติมน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อย ใส่หอมหัวใหญ่ครึ่งหัว วุ้นเส้นแก้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันหน่อยประมาณสักหนึ่งช้อนชา ใส่มะเขือเทศราชินีลงไปตามใจชอบได้เลย เปิดไฟกลางผัดทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันดี จากนั้นก็ตอกไข่ไก่ลงไปสองฟอง ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าวุ้นเส้นจะแห้งแล้วก็เซ็ตตัวดี พอวุ้นเส้นของเราเริ่มเซ็ตตัวได้ที่ดีแล้วเราก็จะมาใส่ใบขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมลงไปตามใจชอบเลยนะ ผัดให้สลดดีแล้วเราก็ปิดไฟตักเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดวุ้นเส้นใส่อกไก่ของ Kruabaanbiz เมนูนี้นะคะก็จะออกจืดๆหน่อยเนาะถ้าใครที่ยังติดเค็มอยู่ก็ทำพริกน้ำปลามากินกับได้เลยนะคะ เมนูนี้คือเป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ดีต่อใจและก็ดีต่อสุขภาพด้วย ถ้าใครชอบก็ลองทำตามดูนะ แล้วเจอกันใหม่เมนูต่อไปบ๊ายบายจ้า